วัสดีค่ะทุกคน วันนี้ป้าจะพามาดู
อีแกะถ่ายคลิปเนี่ย
<laughs> อาการการหิวข้าวของคนนะคะ นี่หิวข้าวของคนโตนะคะ มันคือข้าวคลุกปลาทอดค่ะ และที่ไกลๆนั่นนะคะ มันคืออาการหิวข้าวของเด็กสองคนค่ะ เด็กสองคนนั้นประกอบไปด้วยใครบ้างคะ คนที่สองก็คือพี่ตนนท์ค่ะ ซึ่งกำลังกินข้าว พี่ตนนท์อยู่ดีๆก็เดินไปเอาข้าวกับคุณยายคนแรกเลยค่ะ ตอนนี้ข้าวที่เหลือนะคะ เหลือเท่านี้ค่ะ และหน้าตานะคะ แบบนี้ค่ะ ส่วนคนที่สองคือคนนี้นะคะ วันนี้จะไปเรียนบัลเล่ต์ค่ะ และนี่คือข้าวที่เหลือของเด็กคนนี้ค่ะ มันคือความอร่อยมากค่ะ ดูหน้าตาสิคะ มีความสุขมาก แต่ก่อนหน้ากินข้าว กินน้ำแดงมะนาวกันไปคนละแก้วนะคะ แล้วก็แก้วของพี่โน่เอาไปเก็บแล้วค่ะ แต่จะมีนี่นะคะ นี่เรียกว่าแก้วของปูเน่นะคะ ซึ่งปูเน่แบ่งให้พี่โน่กินนะคะ แล้วพี่โน่ไม่ยอมไปเก็บนะคะ และอีกแก้วหนึ่งเรียกว่าแก้วของตัวนนท์นะคะ อยู่ตรงนี้ค่ะ ซึ่งตัวนนท์ไม่ยอมเอาไปเก็บเหมือนกันค่ะ ซึ่งป้าก็บอกแล้ว แต่คิดว่าเดี๋ยวตัวนนท์คงเก็บค่ะ ส่วนพี่คนนี้หิวก่อนเพื่อนนะคะ แต่ก็เสียสละไปเอาเป็นคนสุดท้าย ก็ได้ข้าวมาเป็นคนสุดท้ายก็เลยยังเหลือเต็มจาน ความอร่อยหรือเปล่า เพราะมันเป็นปลานิลทอดอะและก็การกินยังไม่สามารถปรับเป็นกิน